อ้าวอ้าวอ้าวก่อนสิ้นปีร้าน HaThaiFishing เราก็ต้องจัดโปรโหดๆกระชากไปกันไปก่อนสิ้นปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ตัวนี้หนูให้เฉพาะลูกค้า แฟนคลับร้าน HaThaiFishing Sukhumvit แปดสิบห้า เท่านั้นนะคะ ในราคาจัดโปร ที่ ได้ ดีไซน์นะคะ ได้แรงบันดาลใจเนี่ยคันตัวนี้เขาได้แรงบันดาลใจมาจากสตอมนะคะ ที่ราคาเกือบ สองพัน บาทนะคะ แต่ตัวเนี้ยเอาง่ายๆ แบงค์พันมีทอนนะคะ แบงค์พันมีทอนนะคะ สวยมากนะคะ ได้มาแค่ bait แล้วก็ spin นะคะ อย่างละสอง weight นะคะ ความยาวหกฟุตเจ็ดท่อนเดียวเท่านั้นนะคะ เขาผลิตแต่ท่อนเดียวนะ รุ่นนี้นะ แต่เหนียวมากแล้วก็ ดีไซน์สวยมากๆนะคะ เนื้อกาไฟนะคะ มาเดี๋ยวหนูสรุปให้ดูนะคะอ่ามาเริ่มจาก bait ก่อนแล้วกันนะคะ อ้าว รีซีฟแต่งนะคะ ด้ามลายพราง two-tone นะคะ อย่างหล่อนะคะนี่หกฟุตเจ็ดท่อนเดียวนะคะ bait มีสอง weight นะคะสิบยี่สิบกับแปดสิบเจ็ดนะคะสิบยี่สิบกับแปดสิบเจ็ดนะคะ เล่นเหยื่อเนี่ยถ้าสิบยี่สิบปอนด์เนี่ยเล่นเหยื่อสิบสองถึงสามสิบกรัมนะคะ ถ้าเป็นแปดสิบเจ็ดเนี่ยเล่นเหยื่อสิบถึงยี่สิบห้ากรัมนะคะ มามาลองดูความเด้งกันนะคะ โอ้โห สั่นท้ายเหมือนกันนะคะ เด้งดีตีไกลแน่นอนนะคะ นี่ ตัวนี้จะเป็น weight แปดสิบเจ็ดนะคะ โอ้โห เด้งแบบเด้งดึงดังนะคะ เด้งดึงดังนะคะ อ่า มาสลับมือนิดนึง ตัวนี้ต้องเป็นสิบยี่สิบแน่นอนนะคะ ก็จะนิดนึงเนี่ยแข็งขึ้นมานิดนึง แต่ก็ยังเด้งอยู่นะคะ อ่า จัดด่วนๆนะคะ คันนี้หนูบอกเลยนะว่าหนูอ่ะชอบมากนะคะ ขอเรียกมันว่าเป็นคันคิงเงียวแล้วกันนะคะ ตัวใหม่นะคะ มา มาดู action กันนะคะ โอ้โห ใช้ได้นะคะ ใช้ได้นะคะ ตัวนี้ weight สิบยี่สิบนะคะ ลองดู อ่า งานชะดงชะโดไซส์หกไซส์เจ็ดเล่นได้นะคะ อ่า ส่วนงานปลาช่อนเนี่ย แนะนำว่าให้เล่นแปดสิบเจ็ดนี่ เดินนงเดินหนอนนะคะ ตีกระดี่จิ๋วแปดสิบเจ็ดกำลังสวยนะคะ จะอ่อนนิดนึง แต่หนูชอบตรงเรื่อง sense ของเขานะคะ ว่าเวลาปลากัดเนี่ยมันน่าจะแบบ อืมกระชากปุ๊บแล้วสะใจน่าดูนะคะ ไกด์ก็จะเป็นไกด์ซิกนะคะ พันดิ้นสีดำทองมานะ พันดิ้นสีสีทองมานะคะ พอมันประกบคู่กับคันเบ็ดเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสีดำทองอย่างหล่อๆหรูๆนะคะ เท่มากนะคะคันนี้ ไปต่อกันที่สปินนะคะ เดี๋ยว แฟนคลับสปินน้อยใจนะทำไมไม่มีสปินมา มาเหมือนกันนะคะ แต่ได้มาแค่ weight ละสิบห้าคันเท่านั้นนะคะ สปินก็ไกด์ทรงใหม่นะคะ ดูดีมากนะคะ มาจนถึงปลายเลยมานะคะ tip top อย่างดีนะคะทำมาเพื่อตีกับปลอมโดยเฉพาะนะคะ ตัวนี้จะเป็น weight แปดสิบเจ็ดนะคะ action ไม่ต่างกับ bait หรอกเหมือนกันนะคะนี่เด้งๆดึงๆนะคะ ก็เหมือนกันนะคะ ตกปลาชงปลาช่อนก็เล่นแปดสิบเจ็ดถ้าเน้นชะโดเหยื่อใหญ่หน่อยก็เล่นสิบยี่สิบนะคะ จัดโปรราคาเดียวกันหมดไปเลยนะคะสี่รุ่นนี้นะคะ ราคาเดียวกันหมดไปเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น bait เป็น spin เอาไปเลย คันละ เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะคะเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะคะค่าท่อ พี วี ซี สองร้อยบาทต่อครั้งนะคะไม่ว่าคุณจะสั่งกี่คันนะคะไม่ว่าคุณจะสั่งกี่คันแต่หนูมีแค่เวทละสิบห้าคันนะคะไม่ว่าคุณจะสั่งกี่คันสมมุติแต่ขอเต็มที่ก็คงไม่เกินสี่คันมั้งต่อท่ออันหนึ่งนะคะสองร้อยบาทพร้อมส่งทั่วประเทศไทยแต่โอนเงินก่อนส่งนะคะนี่อันนี้เวทแปดสิบเจ็ดนะคะ สายเดินหนอน น่าจะชอบนะคะตกปลานงปลานินก็ได้นะคะนี่เป็นเวทกลางๆนะคะส่วนเวทสิบยี่สิบก็แน่นอนนะคะสายชะโดตีกบกระโดดนะคะนี่ก็จะแข็งขึ้นมานิดนึง คันความยาวเดียวนะคะหกฟุตเจ็ดท่อนเดียวนะคะ ไปแล้วนะจ๊ะเพราะว่าวันนี้ลูกค้าเยอะมากๆนะคะก่อนปิดปีใหม่นะคะใครที่พลาดคลิปนี้นะคะแสดงว่าคุณไม่ได้กดกระดิ่งติดตามไว้นะคะเพราะฉะนั้นอดแน่นอนนะคะของดีราคาประหยัดกับร้าน HaThaiFishing Sukhumvit แปดสิบห้า